สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปิชยดายางทิสาร อยู่ชั้นป .ห้า ทับหนึ่งเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำการทดลองเรื่องการเปลี่ยนสีของน้ำอัญชันค่ะ จุดประสงค์ของการทดลองคือ หนึ่ง. สังเกตการเปลี่ยนแปลงสีของน้ำดอกอัญชันได้ค่ะ สอง. บอกสมบัติความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวัน และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สมมติฐานคือน้ำดอกอัญชันเป็น อินดิเคเตอร์จากธรรมชาติ สามารถนำมาใช้ทดสอบความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ตัวแปรต้นคือน้ำดอกอัญชัน ตัวแปรตามคือการเปลี่ยนสีของน้ำดอกอัญชัน ตัวแปรควบคุมคือปริมาตรของน้ำดอกอัญชัน ปริมาตรของน้ำส้มสายชู และปริมาตรของน้ำสบู่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์การทดลองมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. กระบอกตวง สอง. บีเกอร์ สาม. แท่งแก้วคนสาร สี่. น้ำดอกอัญชัน ห้า. น้ำส้มสายชู หก. น้ำสบู่ เจ็ด. สารละลายผงฟูค่ะ ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. ตวงน้ำอัญชันด้วยกระบอกตวงปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วใส่ลงในบีเกอร์ที่จัดเตรียมเอาไว้ค่ะ สอง. เติมน้ำส้มสายชูด้วยกระบอกตวงปริมาตร ยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วใส่ลงในบีเกอร์ค่ะ ใช้แท่งแก้วคนสาร คนให้น้ำอัญชันและน้ำส้มสายชูให้ทำปฏิกิริยากันได้ดี สังเกตการเปลี่ยนแปลงเพื่อบันทึกผลการทดลองค่ะ สาม. ทำการทดลองเช่นเดียวกันกับข้อ หนึ่ง และข้อ สอง แต่เปลี่ยนจากน้ำส้มสายชูเป็นน้ำสบู่ และสารละลายผงฟูตามลำดับค่ะ จากการทดลองพบว่าน้ำส้มสายชูเปลี่ยนสีของน้ำอัญชันจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงแดง น้ำสบู่เปลี่ยนสีของน้ำอัญชันจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียวอมฟ้า สารละลายผงฟูไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สรุปผลการทดลองจากการทดลองสรุปได้ว่า น้ำส้มสายชูเปลี่ยนสีของน้ำดอกอัญชันจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงแดง แสดงว่าน้ำส้มสายชูมีสมบัติเป็นกรด น้ำสบู่เปลี่ยนสีของน้ำอัญชันจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียวอมฟ้า แสดงว่าน้ำสบู่มีสมบัติเป็นเบส สารละลายผงฟูไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าสารละลายผงฟูมีสมบัติเป็นกลางค่ะ น้ำดอกอัญชันเป็น อินดิเคเตอร์จากธรรมชาติ สามารถนำมาทดสอบสมบัติความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวันได้ สามารถนำความรู้ที่ได้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ